มาให้ที่ผู้อันทุกข์ยากหั้นนะ
โดย
ก็ขอขอบมกขอบใจหลาย
แม่น
ๆโดย ก็ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งบ่ว่าสิไปไหน
รวยความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้เจริญเจริญ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ยชุ่มชุ่มเย็น แล้วก็ให้บุญค้ำบุญชู เฮ็ดได้ไล่มาเลยมาคือน้ำคือตา มึงเจ้าก็ดีเฮ็ดได้แม่เฒ่าก็ให้มันยืน
เด้อผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรง ให้มันให้ยืนให้เศร้าซาเจ็บเป็นก็ดี
สาธุผู้ขามีความสุขความอยากไว้มีคนช่วยเหลือก็ คนต้นสงสารสาธุเด้อ
ได้หลายๆเด้ออยากจะดีขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งปราศจาก ความเจ็บไข้ได้ป่วย ให้อยู่ดีมีแห้งเข้มแข็ง
ขอบใจหลายๆเด้อทางแม่อยู่ต่างประเทศขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเฮ็ดกิจการหยังก็ขอให้ราบรื่นขึ้นไป
ลูกแก่ได้สิบเดือน
ซอยลูกซอยหลาน ให้มีอายุมั่นยืน
ไปห้องหมออยู่บ่เลย ใจก็ยืนเฮียงเลย
อวยพรให้เพิ่นแหน่ ไป
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ทางเมืองนอกเนาะที่ว่าเพิ่นช่วยอุ้มช่วยสู้ คนทุกข์ยาก ลำบากก็ขาดเคินกับเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
พอประเทศไทยบ่เก่ง
เบิดบัดนี้เนาะ ไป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 เดี๋ยวมาเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าใช่อันนี้ คนนะ อันนี้บ่อันนี้
โดยแม่
ป้าขับไปไหนบัดนี้เพิ่นมาเจกเลยพี่น้องเอ้ย เออ เอาไปพบไปพ่อกันทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นได้สลาดีใจบ่
พอแล้วเพิ่นถามว่าเฮือนอยู่ไหนบ่เฮาคือสิบ่ได้
เอาบ่เฮาก็สิเป็นหยัง ได้ต้องการทุกคนแล้ว ไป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  พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นมาเจกเครื่องพี่น้องเอ้ย ทางโครงการเพิ่นเราผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าได้ไดเจกโอ้โห เพิ่นแหละเพิ่นกำลังลงไปพุทธพี่น้อง ไปตามไปครับก็ได้ ดีแล้วพี่น้องเนาะตาม สิได้มีของอยู่ของกินครับ โอ้ควันควันควัน ครับสาวสบายดีเด้อ <laughs> อ่ะ อ่ะ โอ้ข้างหลังเสียโอ้เซลอยู่เนาะ เอาเล่นเล่นเล่นไพ่สีแดงก่อน โอ้ผู้นี้ถอดเกิบเลยนอกจากบ่ทันบ่ <laughs> เออ นี่ พูดไปก่อนเลยพี่น้องรถกระบะ อยู่ข้างหลังมันสลา อ้าวฮอดแล้วฮอดแล้ว พูดพูดพูด ตามไปติดติดตามไปติดติดพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวประเทศสิรับนั่งพี่เลยพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าสบายเนี่ย จอดนี่แหละ อ่ะพอดีประเทศสิมาเอื้อนไปตู้เพิ่นไปเอาของฟรีก่อนพี่น้อยของเจก ไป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 มาไปไปเพิ่นสาวบัดก่อน <laughs> อ่ะสบายดีไปตู้
สบายดีลูกหลาน
เลยไปไป
ดีแฮง
ย่างไปปุ่นเพิ่นมาแจกแล้วหั่น
เออ
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังได้พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งนำกัน
เออนะ
โดยบางทีได้ ได้กินแซ่บไปจังเนาะตู้เนาะ
เออ
<laughs> อ่ะ
กับแจวหากยานี่
เจ้านะ
เออ
บ่บ่มีได้กินบ่
บ่
บ่เอ้ยพุ่น
โอ้ยได้เป็นช่องทับทิศเลยลูกเอ้ย
อันนั้นอันใด
เออ
อืม
จำแจว
เอาเอาไว้ผมบ่ทันเพิ่นได้ผมเพิ่นย่างปุบปับปุบปับเลยฮะ
ย่างแล้ว
ฮะ ทันเท่าใดก็เอาน้ำลังติ <laughs> เอา
เออ
พูดพี่น้อย
เออ
เต็มตึงเลยอันนี้
บ่ว่าเอาละ
อ่า
คนเดียว
ระวังเหยียบน้ำเด้
บ่มีหรอกจืด
บ่มีบ่ น้ำมันกระทัน ฮะ อืม
ๆเด็ก
ใช่ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปไปโหไม่ตู้ ทางไปทางยืนใกล้นะไป นี่
เพิ่นสิหายกำลังทางเฮือนแล้วเพิ่นสิถ่าย
เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าไม่เก่งอย่างนี้เนาะ เป็นจะได้สละ
โอ้ยดีใจ
เป็นจุกเป็นจุกอยู่มีหยัง
ตื่นเต้นเลย
เข่าบ่
โดยเขา
เออเอาเอาเอา เอา เตรียมเตรียมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอยากจะมากินน้ำของมันละ
รถไหลรถไหล
ปิดก่อนเพิ่นดันเห็นตาย
ไปเลยโทรหาปลาแกด
อันนี้มันเป็นโครงการเลย
บ่ของพี่น้องข่อย
เออส่วนตัว
อยู่พูดแล้วว่าเห็นแบบเนาะเขาไปลงคลิปลงหยังได้เห็นเออครอบครัวแบบว่านะอะไรเพิ่นก็
โดย
อยากซอย
ไปสินะมันก็บ่ลวงบ่หลายข้าวจะหาโลประมาณนี้แหละก็มีปองปลาแล้วก็มีมีมีเป็นนัวมีหมักเพชร
แม่น สันนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ
บ่ลงบ่หลายกัน
โดยแม่นแม่น
ซอยแบ่งปัน
แม่นแม่น
แบ่งปันกันกิน
อันนี้ก็เฮียนถ่ายหาก็เฮียนถ่ายคลิปมันก็
อืมโดยโดย โอ้น้องเอ้ยใช้มาเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ ถ้าอ้ายเพิ่นก่อน
เพราะว่าท้ายแล้วต้องสิส่งให้เพิ่นเบิ่ง
เออโดย
ให้มาแต่ มื้อก่อนเพราะว่าเฮาก็เป็นพนักงานเหตุการณ์เฮาบ่มีเวลา
เป็นเป็นคนสวรรค์เนี่ยบ่เอ้ย
แม่น
เออ โดย
เลยเพิ่นว่าอันเอ้าว่าซอยสู้กันเนาะว่า
โดย
ก็ซำนี้แล้วขนาดเพิ่น
แม่นแม่น
แบ่งปันกันเนาะ
โดย
ก็บ่ ก็คือสิบ่แม่นเนาะ
ฮะ
กับอันทางไปสิไปหมู่บ้านสายบุญคือกันมีมีกลุ่มหนึง แม่นบ่
ต่างหากบ่อืม
บ่แม่นมื้อนี้หรอกมื้ออื่นพู้น
โดย
อยากจะสิมาพี่บ่
บ่มีคนเว้าว่าสิมีนะ
เขาบ่ได้ฮู้ได้อันอันว่ามีครอบครัวแบบนี้จะเขาถามนะเกดมีบ่เกดแบบสินะเกด
มีเขาเคยมาซอยอันครอบครัวกับเบ้งค่ะเด้แต่กี้
เออ
ตอนนี้ไอ้แบงค์รักลุงเฮิมกำลังดึงออกจาก ยังก็ดึงออกจากยังก็
เรื่องออกจากบ่
บ่เราออกจากยังก็
เฮาบ่เห็นแถวนี้
จากหลุมบ่
เฮาไปอยู่พุ่นมันอยู่
จากหยัง
แถวฟ้าเด้
จักระวังเลยก็ดึงออก งง
จะให้หมู
ป้าเป็นก็เดี๋ยวเบ้งอันข่อยมากับ มาสามคนเนาะ
อืม
กับพวกในในเนาะ
แม่นอยู่ทางน้องคะ
ให้ข่อยไปบัดนี้ข่อยบ่จื้อแล้วทางไป
เดี๋ยวนี้
โดย
ไปอยู่พ้นซิมพ้นกำลังจะแจ้งว่าอยู่
ไปเลยบ่ไปอยู่บนซิมบ่
ลุงเฮิมกำลังดึงไปกำลังจอน้ำจอยังที่ตอนอีทีตูบให้
อืม
ก็ดีคือกันอยู่ในห้องเป็นตาญาติ
แม่นนั่นแหละอีต้นลูกหั่นดอก
โดย
ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงผู้ชายอะไรอยู่ในนั้นก็แม่ก็พาไปพาไปนอนในกลางป่า ผู้สารนอนอีก
ดอกไปผู้เดียว
สายเดียวเลย
ดีเลยแหละ
นี่พี่น้องเอ้ย โอ้มันมาแจก เป็นได้ในตู้ดีใจอยู่บ่
อืม
<laughs>
สลักได้บ่
สลากสิได้อยู่บ่
สลักได้บ่พี่น้องโอ้ย
เพื่อนพักสลังนะ เออ
เออนี่เด้เจ้าของแล้วนี่น่ะ
บ่แบบว่า แต่เพิ่นจะเห็นเฮือนเพิ่นสิหั้นนะ
เออได้ไปเฮือนเจ้าเอื้อยบัดนี้
เอาไปยอดอีกไอ้เนี่ยเออเอา
เอา เอาพี่น้อยเพิ่นสิมอบมาแต่ละหลังแต่ละหลังเนาะ
อืม มันก็แน่นอนเลย
แม่น ตามไปละ
ตาม ตามถ่ายได้บ่
อ่ะๆ ไปไปพี่น้องไปพุ่นก่อน ไอ้พัดบ่อยู่ซั่นเนาะไอ้พัดเนาะ
มีข้าวหาโฮมโลมีเอ่อเพชรแป้งนัวกองปลาสองกองกับมี
โดย
อ่าน้องพ่อพี่น้องก็รอดไปหลายเติบ
อ่า
โดยขอบใจหลายๆทั้งเอื้อยเพิ่นที่
โดยก็เพิ่นก็ แม่นเพิ่นก็ใจบุญเนาะพ่อพี่น้อง
ใจดีมาอั่น เอาข้าวเอาน้ำมาให้ที่ผู้อันทุกข์ยากหั้นนะ
โดย
ก็ขอขอบมกขอบใจหลาย
แม่นแม่น
ทางเมืองนอกคุณได้
อืม
ๆโดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ก็ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่ว่าสิไปหน้าที่การงานตัวใดก็ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้ม
พยานลูกค้า
เจริญรุ่งเรืองเนาะ
แข็งเจริญก้าวหน้าสาธุบัดนี้
โดย สาธุพี่น้อย
โดยก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าเพิ่นเมตตา
เอาพี่น้อยเนาะ
คนทุกข์ยากว่าซั่นซะ
แม่นแม่นแม่น
โดยที่ว่ายังมีน้ำใจมาแบ่งปัน
เออนี่ได้เฮือนซานเพิ่นกันเนาะ
แม่น ครับ อ่าน้องมัวสบายดีเด้อ <laughs> น้องมัวอยู่ผู้เดียวบาดนี่เอ้าแม่บ่อยู่ซ้ำ
น้องมวย
อ่าเดี๋ยวเพิ่นมามอบให้ยืนอยู่นี่แล้วเออ ฮะพี่น้อย เพิ่นใช้แต่ละหลังแต่ละหลัง
เอาลูก ข้าวสารอาหารแห้งเด้อเอา
อวยพรเพิ่นนี่เด้อลูกเพิ่นอยู่เมืองนอกนำแล้วก็อวยพรผู้เป็นผู้สะพานบุญนำเด้อ
เอา เอา
แม่น
ลูกเด้อ
เปิดเปิดน้ำบ่ได้บ่เนาะ ปะนะ เนาะ วางไว้ก่อนก็ได้
วางไว้ลุ่มนี่ก็ได้ลูก
เออผมลุมบ่
นี่ได้เฮือนซานลานแป้นเพิ่นกันได้เพิ่นเห็น
อื ม
เอา
อืมเออขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ตั้งนี้เนาะ
เพิ่นลูก
ขอบใจเพิ่นลูก
<laughs>
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาช่วยที่ ครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ความเจ็บให้ได้ความไข้บ่ให้มี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้เจะร่ำเจริญ มีเงินมีคำไปข้างหน้าเด้อ สา
เลย
ธุ
เลย
สาธุ
สาธุ
อ้าวพี่น้องเอ้ย ดีใจนะเพิ่นแล้วบัดนี้น้องมวย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะ กำลังมีต่ออีก
อื ม
จ้าเอ้ยให้มันนับก็ได้เขาซื้อผักก็ได้
นะ
มีมีจักลังอยู่ในเห็นมีลังหนึ่งมีลัง
ทางเดียว
เออเพิ่นซื้อเอง
ของลุงน้อย
เองก็ได้แล้วแต่
เออเอานี่ไม่เออไม่เท่านี่เอาเบื้องปิ่นใส่เบื้องนี้เลยก็ได้นี่เป็นหยัง
สนิทเลยบ่
มาเออเอามาปิ่นนี้เลยก็ได้ลูกนี่
เออ แม่นแม่นละขั้นย่างแล้วมันไกลแล้วย่างบ่นั่นเนาะนี่มีตู้นี่นี่
เอา
<laughs>
เรียนก็ได้
แม่น
เอาหมองเย็นก็ได้
ขายนี้น่ะ
บ่ความหมายว่าบ่แม่นว่าเฮาจะเฮ็ดหยังเพราะว่าเพิ่นเพิ่นจะเห็นว่าเฮือน
อยากเห็นเพื่อนนำ
ว่าเฮือนของผู้นี้เป็นอันนี้เฮือนมีของผู้นี้อะนะ
แม่นแม่น
หนัง
เอาถ่ายถ่ายเอาไปถ่ายเฮือนเราหลังนี้
โดย
ดูเพื่อนไปทางนั้น
<laughs>
อ๋อปิดคลิป เพื่อนเราไปต้นได้ว่ายังแม่น
เด้เฮือนละเอื้อยอันนี้นี่
นี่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 
ยังจะมาแล้วอันปวดแข้งปวดขานะเอานี่ก็ได้ละวะ เราย่างซ่าครับ
เอาถ่าย ให้มันได้
พี่น้อง
มาแล้วเลยเขาบ่เห็นแต่เขาจะสิว่า
โดย
เอาได้ไหมเฒ่า มีข้าวทานหาหกโลนี่นี่
โด
แล้วก็มีปองปลามีอันแจงนัวมีปองมีอันมีแล้วก็มีมะเขือ
โดยโดย
อวยพรเพิ่นเด้อแม่ตู้
พรเพิ่นน่ะแม่ไม่เฒ่า
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเอ้ยชุ่มชุ่มเย็น แล้วก็ให้บุญคำบุญชู เห็นได้ไล่มาเลยมาคือน้ำคือตา มึงเจ้าก็ดีได้แม่เฒ่าก็ให้มันยืนเป็นหลวงพ่อไม่ลูกมันเต้านี่แหละสาธุ
โดยซาตัวเขาก็บ่ขอบใจเพิ่นแล้วเขาสแอเขาคำจานสัญญาจักรนะสาวอยู่เมืองนอกเพิ่นฝากเงินมาให้ว่ามา ซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาอันแจกให้
โดยโดยโดย
ผู้อัน
ยากจนยากจนเนาะเชิญ
เพิ่นก็จะให้ได้กินได้อยู่
โดย
หน่อยหลายกับน้ำจิตน้ำใจไปสินะ
แม่นแม่น
เออ
เพื่อเพื่อหาก็บ่ได้ง่ายคือเฮาหาก็บ่ได้ง่าย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อนะสาวคำจันทร์กับสาวเออ้าว
สาธุเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ย ใช้ทางไหนต่อบัดนี้
เจ้ากันไปถาม
ว่าอันนี้นะมอบให้
อยากได้เฮือนเข้าใจว่าความหมายเอาเฮือนอะไรนั่นก่อนบัดนี้
ถ่ายเอาเฮือน
นี่นี่เจ้าของนี่ลุงน้อยไปไปเบิ่งเฮือนไป
เออลุงน้อยถือซอยแล้วแหละ
ไปเฮือนลุงน้อยไป
โอ้
ไปเฮือนลุงน้อยต่อเนาะเนาะ
อ่าตามบ่บ่ตามดอก
ตามบ่
เอ้าพี่น้อง
เอาตัวมันใกล้ๆนะ
แม่น
ไปให้น้องถ่ายไปดูกันไปเลย ไป
ถือเพื่อนไปเพื่อนเล่าเลยเนาะ แล้วไปถ่ายอำลังพี่น้อง เอามามา แล้วยังแล้วยังฟันอยู่ดิ
เจ้าเอากล้องจะมาถ่ายอย่าเท่าเด้อเพราะว่าเราเขาจะไม่ได้แล้ว
ขอบใจเด้อผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรง ให้มันให้ยืนให้เศร้าซาเจ็บเป็นก็ดี
เงินคำอะไรมา
ให้เงินคำไหลมาเทมาคือน้ำคือถ่านนี่แหละ
เออโอเค
โดย พี่น้อง
ถ่ายเองนะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวให้ถือมาให้แล้ว
ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตได้เกตเออเอา
ถ่ายวิดีโอเลยนะ
เออเอาเออเอาอยู่ดีมีแห้ง
อ่ะอวยพรให้เพิ่นเลย
สุขภาพแข็งแรงเป็นความสะอาด สิ่งนั้น สุขภาพแข็งแรงให้มันยืนให้อายุร้อยปีพันปีจังไดก็ได้สาธุได้กินงานสอนทานเพิ่น เพิ่นอยู่ดีแรงไปเรื่อยๆสุขภาพสาธุผู้ขามีความสุขความยากว่ามีคนช่วยเหลือก็ เพิ่นต้นสงสารสาธุเด้อ เพิ่นอยู่ดีมีแรง ตลอดไป
เอาไปโลกของเจ้า
โดยโดย
เข่าก็หาหกโลกแล้ว
นั่งกันอยู่
เอาใจเพิ่น
นั่งนี่ก็ได้เนาะอวยพรเลยยาย อวยพรให้เพิ่นอายุมันคนยืน
หลายเด้อ
กล้อง
ขอบขอบใจหลายๆเด้ออยากจะดีขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งปราศจาก ความเจ็บไข้ได้ป่วยให้อยู่ดีมีแห้งเข้มแข็ง
เงินคำไหลมาเทมา
โชคดีไปตลอด ขอให้เด้อให้มีร่ำรวยเอาหายพยานลูกค้าบางวันจะได้อีกเนาะ ขอให้ คุ้มมีผู้คุ้มครอง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มีสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งหาเงินหาคำ ได้หลายๆก็ให้ได้ ให้ห่างให้มีเกิน
เพิ่นทานมาได้ก็ขอขึ้นกลับหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า
ขอให้ห่างให้มีตลอดไปเนาะมีสุขภาพแข็งแรง
ได้เลยยาย
เอาเราบ่ได้ยินเด้เราบ่ได้ยินเนาะ แม่น
โอ้เข่าเต้าเลย
มาเสียชั่วโมง
ฮะ
ลุงวังมานั่งที่เอาเออนั่งเลย
เอาไม่ปุ้ง
อ่าลงก่อนก็ได้
ไม่ปุ้งก็สิบเดือนไปยังสี่สิบเดือนแล้วยังมาแตก
ขอบใจหลายๆเด้อทางแม่อยู่ต่างประเทศขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเฮ็ดกิจการหยังก็ขอให้ราบรื่นขึ้นไป ไปไสมาไสขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้เพิ่น แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ อันนี้ทั้งนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ
เย็น ให้ร่ำรวย
ลุงวัง แล้วก็สองคน
ความงาม
กุ้งมีสิบเดือนเลยจ้ะ
สี่สิบเดือนแล้วยังมาแตกอยู่
ลูกแก่
ยังสูงอยู่เนาะ
ใจหลายเด้ออัน
ลูกแก่ได้สิบเดือน
ซอยลูกซอยหลาน ให้มีอายุมันยืน
ไปห้องหมออยู่บ่เลย
เราอวยพรบ่เป็น
ขอบใจ
เด้อ
เอาได้เลยลุงวัง
มาแล้วไป ใช้บัตรระบบบัดนี้
เออถือไปรถเสียเจ้าจะเมื่อเจ้าจะถือเราถ่ายผู้ดีได้ ผู้ดีเด้ได้แล้ว
ยังสองคนนี้แล้วก็เฮา
สลากก็สิเอาบ่เจ้ากะ
เอา เจ้ากัน เฮาก็หาเช้ากินค่ำเลย
เกียรติถ่ายรถ
ใจก็ยืนเฮียงเลย
อวยพรให้เพิ่นแหน่
เอาอวยพรนั่นเลย
ไปตลอดบ่ได้เด้เนาะ
ก็บอกขอบใจ
ถอดออกก่อนหน้ากากนะ
ทำถ่าย
ผู้นำทีมผู้นำทีม
จับของยาก
ขอบใจอยู่ดีมีแฮง
โอ้ยคนเจ็บไม่จริง
ขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทาง
คนมันกำลังเจ็บ
คอยอยู่ดีมีแฮง
ในมือเจ็บ
มาสถานการณ์คืนกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเพิ่นจ้า
เนี่ยเที่ยงเรา
แม่น
เอาเจ้าเอาบ่
เอาแล้ว
ยูทูบเบอร์เอาเองบาท
โอ้ยเจ้าเจ้า เขาก็หาตัดไม้
ว่าว่าหยอกซื้อเอารถมาเป็นหยังเนาะ คนน่ะกระเป๋าก็ทิ่มลงพื้นรถนะ
บอ อายเพิ่นคนละสี ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ทางเมืองนอกเนาะที่ว่าเพิ่นช่วยอุ้มช่วยสู้ คนถูกยาก ลำบากขาดเคินกับเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งไปใช้มาใช้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะยิบจับก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำนะสาธุเงินคำไหลมาเทมาเด้อสาธุแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเอื้อยทั้งสามคนนำเด้อที่ว่าเป็นสะพานบุญในมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินคำเด้อ โดยสาธุ
ยังเหลือซองถุงบ่วันนี้
เอาให้ปลาแกนอันหนึ่ง ผู้เราอันติดต่อเรายังไปเห็ดเวีย
เออเอาไปให้คนแด
เด้ไม่ตู้นี่นะยังนี่นะเอ้ยนี่นี่ นั่นไม่ตู้นั่ง
เอาไปเท้า
เดี๋ยวเจ้าบัดถ่ายพี่โอยาวแท้เขาบอกให้ถ่ายผู้นี้เป็นช็อตเป็นช็อต
เอ้า อาเซียนเป็นสัตว์ไหนตัวนี้ พอประเทศไทยบ่เก่ง
เบิดบัดนี้เนาะอ่าแต่ขอมาขอบใจเทนเพิ่นหลายๆพี่น้อย
เรื่องในหน้าที่การงานการ
แม่นแม่นแม่น
เลย
เอา เรียว เดือนหนึ่ง
เขาให้ปลาแกน
ปลาแกน